สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคน คลิปนี้เป็นคลิปแนวทางของหุ้น3รัฐนะคะประจำวันที่ 9 มิถุนายน 65 เนาะ ตัวเด่นอังกฤษ 0 กับ 3 ตัวรองก็คือ 6 กับ 2 นะคะ ก็ 0 0 0 1 0 2 0 3 0 6 0 9 3 0 3 2 3 3 3 6 3 9 6 0 6 3 6 8 6 9 2 0 2 3 2 6 2 9 3 ตัวก็ 2 6 3 6 3 3 3 6 0 3 6 2 326 ก็ซื้อสงสัยมันจะมาตัวนี้แหละว่า 1 6 2 3 3 2 6เขาเขียนซ้ำเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะ ต่อไปเป็นเยอรมนี เยอรมนีตัวเด่นก็คือ 6 กับ 8 ตัวรองก็คือ 9 กับ 2 เนาะ ก็ 6 0 6 2 6 3 6 6 6 8 6 9 8 0 8 2 8 5 8 6 8 9 9 0 9 2 9 3 9 6 9 8 9 9 2 2 2 3 2 6 2 8 2 9 แล้วก็ 30 นะเลขที่มาแปลกของเขาก็คือ 30 นะ 3 ตัวก็ 298 960 563 568 795 หรือไม่อยากจะเสียเงินเยอะก็ 6886 6996 6226 9889 8228 8668 เอาอย่างนี้ก็ได้นะ จับหันเอาเด้อ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ต่อไปเป็นรัสเซีย รัสเซียตัวเด่นก็คือ 3 กับ 6 นะคะ ก็ 30 31 33 36 38 60 61 63 66 68 42 43 45 47 48 70 75 76 78 79 368 661 033 360 แล้วก็ 247 เนาะ ก็ขอให้เพื่อนๆทุกคนโชคดีทั้ง 3 แนวทางนะคะ ถ้าไม่ชอบแนวทางที่เราวางไว้นี่จะรูดอันนี้ก็ได้นะ 0330 0660 6336 หรือจะ 0363 ตัวตรงๆเลยเนาะ ก็ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ ทั้ง 3 รัฐเลย สำหรับคลิปนี้ก็จบลงแต่เพียงแค่นี้นะคะ ก็ขอให้ทุกคนเฮงๆรวยๆปังๆ อย่าลืมกด Subscribe กดไลค์ช่องน้ำเพชร พารวยด้วยนะ โชคดีทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ เราเน้นรูดตัวเด่นนะคะ